สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KonThaiKhemKheang นะคะ วันนี้ในรายการ KonThaiKhemKheang เนี่ยบอกได้เลยว่าคุณผู้ชมต้องไม่พลาดค่ะ เพราะว่ามีของอร่อยๆมาแนะนำโรตีตัดกรอบงงใช่ไหมคะว่ามันเป็นยังไง ขอต้อนรับคุณวิทูลศรีชัยศักดิ์หรือคุณโหน่งเจ้าของแฟรนไชส์โรตีโกโหน่งสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โกโหน่งคะ
ครับ
ชื่อนี้คือชื่อของคุณวิทูล
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
ชื่อเล่นชื่อ
โหน่งฮะ
คุณโหน่งแล้วโกโหน่งคืออะไรคะ
ใช่ โกนี่หมายถึงว่าส่วนมากคนจีนจะเรียกโก
อืมพี่
พี่
พี่
โกนี่คือพี่
อ๋อ
แล้วโกพี่โหน่งอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่พี่โหน่งก็ไม่เก๋นะ
ใช่
ก็ต้องโกโหน่งถึงจะเก๋ใช่ไหมค่ะ
ใช่ครับ ใช่ก็เลยตั้งชื่อเอง
อืม
คิดตั้งชื่อเอง
เป็นโรตีโกโหน่ง
ใช่ตัดกรอบ
ตัดกรอบโรตีตัดกรอบก็คือไม่เหมือนธรรมดาที่มันเป็นแผ่นนิ่มๆปกติใส่ไข่
ใช่ครับ ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ
แต่ว่าโรตีของเราจะเป็นชิ้นตัดในกระทะเลย
อืม
คือทอดเหมือนโรตีทุกอย่างตีการตีโรตีเนี่ยตีเหมือนทุกอย่างแต่ว่าเราตัดกรอบในกระทะเลยตัดในกระทะเลย
ค่ะ เป็นชิ้นๆ
เป็นชิ้นๆเลย
แล้วก็มีแหมเขาเรียกว่าอะไรข้างหน้ามันอะท็อปปิ้งอะไรอะ
อ๋อเขาเรียกว่าไส้ฮะแล้วก็เสริม้
เรียกอะไรไส้อ๋อไส อะดิฉันก็เรียกท็อปปิ้งค่ะ
ใส่ไส้เข้ามาพวกอะไรฝอยทองพวก
อืม
ลูกเกดพวกทิปปิ้งพวก
อืม
เม็ดมะม่วงเลยแล้วเราแต่เราจะใส่อะไรขึ้นมา
ค่ะ อืม ไอเดียการทำโรตีตัดกรอบเนี่ยได้อย่างนั้นได้มาได้ยังไงฮะ
จริงๆก็คือญาติเขาขายโรตีอยู่แล้ว
ค่ะโรตีธรรมดาทั่วไปเนี่ยนะ
ธรรมดาทั่วไปนี่แหละเราก็มาประยุกต์ใหม่
อืม
ประยุกต์เป็นโรตีตัดกรอบ
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มสูตร เติมสูตรเข้าไป
อืม
ดัดแปลงสูตรเข้าไปก็มันว่ากันเถิด
ค่ะ
เพื่อให้กลิ่นแป้งออกมาน่ากินน่าอร่อย
อืม อืม
มากขึ้นแค่นั้น
อ้าวแต่ว่าที่ญาติขายโรตีธรรมดาอยู่แล้วทำไมไม่ขายแบบเดิมล่ะ
แบบเดิมไม่เหมือนทั่วไปฮะคือถ้าทำแบบเดิมเนี่ยเขาขายธรรมดาไม่มีคนรุม
ค่ะ ไม่มีคนรุม
ใช่
คือไม่แตกต่างอ๋อ
ไม่แตกต่างไม่แตกต่างครับ ไอเดียมันไม่เหมือนคือ
ค่ะ
โรตีธรรมดาแผ่นหนึ่งโรตีอย่างเงี้ยแผ่นหนึ่ง
10 บาท 10
10 บาทใช่แต่ว่าพอเรามาดัดแปลงมันตัดกรอบ
ค่ะ
ทำให้ดูน่ากินทำให้ดูแบบมีไส้มีอะไรขึ้นมาเนี่ยคนก็อยาก
อยากเห็นอืม
เห็น เขาแปลกตรงที่ว่าเราตัดในกระทะนี่แหละ
คิด ตัดในกระทะเลยเดี๋ยวเรามาบอกกันวิธีการเป็นยังไงนะ
ใช่ใช่ ได้ได้
คิดเองเลยใช่ไหมคะว่าต้องตัดกรอบต้องใส่ไอ้นี่นั่งคิดกับภรรยาสองคน
ใช่ครับใช่ ใช่ครับนั่งคิดกันว่าเราจะทำ
อ่า
โรตีออกมาแบบไหน
ค่ะ
อันนี้ผมก็จะทำอีกก็คือว่า แต่เวลาช่วงไม่ค่อยมีเวลา
อืม
อยากจะไอติมนะฮะ
อ๋อ
ไอติมมาประกอบใส่
อันนั้นในอนาคต
แรกนะก็
เดี๋ยวว่ากันอืม
ใส่ไอติมใส่กับไอติมกับโรตีเนี่ยมันจะเข้ากัน
ค่ะ อืม
แล้วจะอาจจะทำนมขึ้นมาอีกชุดหนึ่งฮะชุดนมโรตีไอติมเงี้ย
อืม ค่ะ โอ้มีต่อยอดไอเดียไปมากมายเลยนะ
ใช่ฮะใช่ใช่ก็จะต่อยอดขึ้นไปอีก
ค่ะ อืมแต่เดี๋ยวก่อนขอย้อนกลับไปก่อน
ใช่
มีฝีมือด้านทำอาหารหรือเปล่าเมื่อก่อนทำงานอะไรคะ
อ๋อจริงๆผมเป็นทำงานประจำบริษัทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อยากมีอาชีพเสริม
อืม
ตอนช่วงเย็น
น่าตอนนี่คือความไอเดียแรกอยากหารายได้เสริมว่างั้นเถอะอืม
ๆไอเดียแรก ไอเดียแรกเสริมว่ารายได้เราก็โอเคตอนเย็นไม่รู้ทำอะไร
ค่ะ
ก็ โรตีนี่แหละเรามาประยุกต์เราลองมาทำนี่ว่าเป็นอย่างไรบ้าง
อืมอืม เอาแล้วไม่ไปทำอย่างอื่นเช่นทำงานตกแต่งบ้านงานอะไรอย่างนี้ทำไมถึงโรตี
โรตีนี่มันนะคือของกินไงฮะ
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะขายง่าย
อ๋อก็คือคนเรามันก็กินตลอดเวลาอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมอืม
กินตลอดเวลาถ้าเราไปทำอย่างอื่นเนี่ยค่อนข้างที่จะยากโรตีเนี่ย
ค่ะ
ตอนเย็นเนี่ย
อืม
ตอนเย็นกับตอนเช้าเนี่ยคนจะชอบทาน โรตีกลางวันก็ทานได้นะเคยไปทะเคยไปขายแถวการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
อืม ค่ะ
ก็ขายไม่ทันเหมือนกัน
อืม
ช่วงกลางวันเนี่ยเช้ากลางวันเช้ากลางวันเนี่ยจะขายดี
อืมขายดีเลยอ่ะตอนแรกที่นั่งคุยกับภรรยาละได้ไอเดียแล้วว่าฉันจะเอาเป็นโรตีตัดกรอบใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
ตอนนั้นมีได้ลองผิดลองถูกไหมกว่ามันจะกรอบแบบนี้
อ๋อเราผิดลองถูกเหมือนกัน
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะ นานเหมือนกันฮะครึ่งเดือนก็เลยเอ๊ะกว่าจะเข้ารูปเข้าลาเข้ารูปเข้ารอย
อืม อีกเดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะนานคุณโหน่งนี่คือกี่เดือนกี่ปีคะ
ครึ่งเดือนครับครึ่งเดือน
ครึ่งเดือนอืมเร็วมากอืมตอนนั้นลองผิดลองถูกยังไง
<laughs> ใช่ครับ ฮะ คือ
มันออกมาเป็นยังไงไม่สมแบบ
ความอร่อย
ไม่ได้ดั่งใจยังไงฮะ
ความอร่อยยังไม่ได้รสยังไม่ได้
ค่ะ
ความกรอบก็ยังไม่เต็มที่
อืม อืมนั่นคือทอดเองที่บ้าน
ใช่ทอดเองที่บ้านลองดูก่อนครับ
ลองดูก่อนเลยอืม
แล้วกลิ่นเกินเนี่ยยังไม่ค่อยออก ออกเท่าไหร่
ค่ะ
มันต้องมาเติมใส่นิดนึงใส่ไอ้นั่นใส่ส่วนผสมต่างๆนะฮะเราบางทีต้องหมัก
อืม
น้ำเชื้อบางอย่างเข้าไปเนี่ยนะฮะ
อื ม สูตรลับนะเนี่ย
สูตรลับ
อ่าใช่ไหมคะคิดเอง
<laughs> ใช่ครับ ค่าคิดเองครับ
จนออกมาเป็น
โรตี
โรตีนี่ละ
นี่แล้ว
ตอนแบบมันได้แล้วนี่ดีใจไหม
ก็
มันแบบต้องขายได้แน่เลยคิดไหม
ก็คิดว่าทรงได้ฮะเพราะว่ากลิ่นมันโอเคมันเราได้ละ
อ่า ค่ะ
ก็ลองมาเปิดตลาดดู
อ่า
ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จ
อืมตอนแรกวางตลาดไว้ที่ไหน
ตอนแรกวางไว้ตลาดอยู่ที่ตลาดสีเขมาต
ค่ะ
รง
ตรง
พระราม6ฮะ
อืม
ขายไม่ทัน
ทำไมถึงลองเล็งไว้ที่นั่นตรงนั้นมีโรงเรียนเหรอหรือมีอะไรเยอะ
ต้อง ไม่ฮะเป็นตลาดแค่ตลา
ตลาดธรรมดาทั่วไป
ดธรรมดาทั่วไปนะเราก็ใช้รถพ่วงเอา
อืม ค่ะ
ขี่เข้าไปขี่เข้าไปขายแล้วก็จอดแค่ริมฟุตบาทฮะที่แรกอากาศจะจอดไปขายตรงนี้แล้วก็ไปขายตรงนี้
อืม ค่ะ อืม อ๋อเหมือนแบบตะเวนไปเรื่อย
อ่าใช่ครับพอจอดจุดนั้นปุ๊บไม่ต้องไปไหนกันแล้วครับ
ๆค่ะ ทำไมคะเกิดอะไรขึ้น
ลมขึ้นนะ
ลุมรถพ่วงเรานี่ใช่ไหม
รถพ่วงอะเพราะเขาเห็นความแปลกหนึ่งรถก็แปลก
อืม ค่ะ
แล้วโรตีก็แปลก
อื
คือรถพ่วงเนี่ยเราทำแบบแปลกๆนะไม่แบบมันทำทั่วไปทำออกดีไซน์นิดนึง
ม ค่ะเป็นยังไงอ๋อ
ออกมีดีไซน์ออกเหมือนรถไอติมเงี้ยฮะคล้ายๆรถไอศกรีม
ค่ะ อืม
ออกดีไซน์เขาก็เห็นรถสวยเขาเข้ามาดูก่อนว่าคืออะไร
อืม คืออะไรแล้วตอนนั้นเขามาถามนะอืม
เขาเห็นแล้วเขาก็ถามว่าคืออะไรเขาบอกอ๋อโรตีครับ
อืม ค่ะ
แต่เขาบอกเขาเห็นราคาแล้วก็เขาตกใจ
ขายกี่บาทนะ
เออ25 บาทครับ
จานแบบเนี้ยนะคะ
ใช่ใช่
25 บาทโอ้โห
ใช่ คนเขาบอกว่า
มันเยอะนะ
เออแพงไปหรือเปล่า
ตอนแรกเขาเห็นหรือยังเขาบอกเนี่ย
เขายังไม่เห็น
อ๋อแต่เขาเห็นราคาติดไว้ที่รถอืม
ใช่ใช่ใช่ว่าแพงไปหรือเปล่าแล้วบอกว่าไม่แพงครับลองชิมดูครับว่าได้ไหม
ค่ะ อ่า
แต่พอเขาเห็นแล้ว
อืม
เขาว่าสมราคา
สมราคา
แล้ว พอทานไปเขาต้องกลับมาใหม่
ค่ะ ย้อนกลับมาซื้อใหม่อีกอืม
ใช่ครับเขาบอกมันจะได้สี่ห้ากล่อง
ค่ะแสดงว่าติดใจ
ใช่ฮะเขาจะไปฝาก
อ๋อว่าอร่อยมิน่าล่ะถึง
คนที่บ้าน
ขึ้นมารุมรถกัน
ใช่ฮะ
ค่ะตอนนั้นไปกี่คน
ไปแค่สองคนกับภรรยาเนี่ย เขาบอกต้องบอกแจกทีหลังก็ต้องแจกบัตรคิว
<laughs> คือมันคนรุมอย่างนั้นเลยเหรอคะ
เพราะว่า ใช่ครับคนลุมแล้วถ้าไปขายที่อื่นในตลาดนัดที่อื่นเนี่ย
อืม
ไปขายแล้ว เขาไม่ให้ขายเขาบอกขายดีเกิน
โอ้
ขายดีเกินเพราะว่าโหขายวันหนึ่ง4 โล5 โลอย่างที่น้องสาวขายเนี่ย
ค่ะ
ถ้ามีงานนะฮะวันหนึ่ง10
อืม
กิโล
หมายถึงตัวแป้งเหรอโอ้เหรอฮะ
ใช่ครับแป้ง 10 กิโลวันหนึ่ง8,000 9,000
โอ้
ค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ
ฮะตรงนั้น
อ่ะนั่นเดี๋ยวกันตลาดแรกที่ตรงเขมา
ใช่ครับ
ขายดีตอนนั้นไปกี่โมง
ไปแค่5 โมงเย็น
ค่ะ กี่
2 ทุ่มหมดแล้วครับ
5 โมงเย็น 6 โมงทุ่ม2
ใช่
ทุ่ม3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
หมด
หมด
เป็นไงตอนนั้นรู้สึกไง
โหรู้สึกว่า
ออกมาครั้งแรก
ประสบความสำเร็จ
อืม
ค่อนข้างที่จะเยอะครับ
ค่ะ
พอ ประสบความสำเร็จคนทานเขาก็เริ่มบอกว่า พี่ มาทานไกลจังเลย
หมายถึงเขามาไกลกว่าจะได้ทานคือต้องขับมาไกล
ใช่มาไกลยังไม่ได้ทาน โดยว่าต้องผ่านมาแถวนี้จะได้ทาน
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าพี่ น่าจะทำเป็นแฟรนไชส์
อ๋อ
ตอนแรกผมก็ไม่คิดทำแฟรนไชส์
ค่ะ
ก็บอกน่าจะทำแฟรนไชส์หน่อยนะ
อืม
ผมก็มานั่งคิดเอ๊ะ ก็ดีเนาะ
อืม
ก็ว่าเอ๊ะทำแฟรนไชส์นี่ก็อยากให้คนมีอาชีพ
ค่ะ
โดยของเราไม่ได้เก็บค่าแฟรนไชส์อะไรเลย
ค่ะ
คือก็เราก็เรียก ให้ หมายถึงว่าให้ เรียนค่าเสียค่าสอน
อืม
2,500
ค่ะ
แล้วก็อุปกรณ์เนี่ยให้ไปซื้อเอง
อืม
แล้วก็ซื้อวัตถุดิบจากเราคือนะไอ้น้ำสูตรตัวเนี้ยไปผสมกับแป้ง
ไอหัวเชื้อเนี่ยนะอืม
นี่แหละไปผสมกับแป้ง
อืม
แค่นั้นแหละแต่กำไรนี่ครึ่งครึ่ง
อืม อื มแต่แล้วไม่เป็นพิธีกรแล้วไปขายโรตีดีกว่า เนาะดูท่าทางจะดีเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนตอนแรกขายอยู่ที่เขมากี่วันลูกค้าถึงมาบอกนานแค่ไหน
1 เดือนครับ
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
ลูกค้ามาทักเลยว่าถ้าจะกินทำไมต้องมาที่นี่มันไกล
ใช่
ปิ๊งเลยไหมไอเดียนี้
ปิ๊งเลยบอกไก่ก็เลยบอกน่าจะทำแฟรนไชส์อะไรเงี้ยก็เลย
ค่ะ
คิดกับแฟนเหมือนกันว่าทำแฟรนไชส์ดีไหม
อืม อืม
ก็มานั่งคิดกัน เป็นเดือนนะฮะก็เลยว่าถ้าเราทำ
ค่ะ
เราก็ช่วงนั้นเห็นคนตกงานเยอะ
อืม
ก็เลยว่าโอเคถ้าเราทำแฟรนไชส์เนี่ยเราก็ทำแบบ ไม่ต้องเสียค่าแฟรนไชส์อะไรเพราะแฟรนไชส์แต่ละแฟรนไชส์เนี่ยค่อนข้างแพง
ค่ะ ค่ะ
เคยคิดเหมือนกันที่จะทำแฟรนไชส์เมื่อก่อนนะไปซื้อสูตรแฟรนไชส์มาไปซื้ออะไรมา
อืม
พอไปถามราคา 7-8 หมื่นเรา
หงายไปเลย
หงายเลยเพราะว่าไม่มีเงินขนาดนั้นเนี่ยฮะแต่พอเราเป็นเจ้าของกิจการเอง
ค่ะ
เราคิดถึงคนที่ก็อยากทำ
อืม
โรตีเราก็อร่อยนะ ก็ใครอยากมีรายได้อาชีพเสริมก็ให้มาทำให้มาเรียนให้อะไรเงี้ย
อืม อืม ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือให้เขามี
มีอาชีพมีอาชีพ
อาชีพเพราะว่ามันลงทุนไม่ได้เยอะ
ใช่ใช่ลงทุนไม่เยอะ
ถูกไหมคะ อืมตอนนั้นที่บอกว่าลูกค้ามาปุ๊บทำไมไม่คิดขายเองล่ะเช่นเปิดสาขาเอง
เปิดสาขาเองเนี่ย เราคนตีต้องไวฮะ หนึ่งต้องชำนาญ
ค่ะ
เพราะว่าตีแป๊บเดียวช่วงนั้นน่ะจะเร็ว
ตีนี่คือตีอะไรคะ
ตีได้เร็ว ตีแป้งโรตีฮะ
อ๋อตีแป้ง
เวลาขายฮะเพราะเราของเราจะขายเป็นช่วงไงฮะ
ค่ะ อืม
เช้ากลางวันและเย็นเนี่ยคือช่วงทำเวลา
อืม ค่ะ
คนที่จะมาตลาดนัดหรือจะมาอะไรเงี้ยเราไม่ได้ขายแบบน้ำ
อืม ทั้งวันใช่ไหมอืม
ใช่ ช่วงนี้จะเป็นช่วงทำเงินแล้วต้องเร็วไงฮะเราถึงขยายกิจการไม่ค่อยจะถ้าเคยรับเด็กมาเหมือนกัน
ค่ะ
พอเรียนมาสักพักเขาเป็นแล้วก็ไป
เขาก็ไป
<laughs> ใช่
เขาก็ไปทำเองอ
แล้วก็ไปทำเองอย่างเงี้ย
ืม
แต่เราก็โอเคเขาก็ไม่ได้สูตรเราแต่ว่าเขาก็ไปตัดสิ่งที่เหมือนเราทุกอย่างแต่ว่าความอร่อยเขาก็ไม่คงจะได้
ค่ะ ก็อาจจะต่างกันใช่ไหมเพราะว่านี่เจ้าของสูตรลับหัวเชื้อความอร่อยอยู่ที่นี่
ต่างกันแค่นั้นเอง ใช่ ใช่ครับ
อืมก็เลยเอาโอเคตัดสินใจกับแฟนละทำเป็นแฟรนไชส์ตอนนั้นศึกษาไหม
เป็น
ด้วยระบบด้วยอะไร
คือไม่ได้ศึกษา
ค่ะ
ทำกันเองขึ้นมาแต่ว่าเราก็คิดว่าถ้าเราทำแฟรนไชส์ที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเนี่ยคิดว่าคงจะดีกว่าที่
อืม อืม
มีระบบเสียค่าใช้จ่าย
ค่ะ
ค่อนข้าง การตอบรับค่อนข้างดี
อืม ตอนนี้มีคนมา อยู่ใน
มีมาเยอะฮะมีมาเยอะ
ค่ะ หลายสาขาหรือยังอืม
มีหลายสาขาแล้วครับส่วนมากจะเป็นต่างจังหวัด
เขาทราบด้วยเหรอคะ
ทราบครับเป็นต่างจังหวัดผมจะลงเว็บไซต์ฮะ
รู้ ทราบได้ไงคะอ๋อลงในเว็บไซต์ค่ะ
ลงในเว็บไซต์คนที่เปิดอินเทอร์เน็ตเขาก็จะลงมาดูว่าโอเคว่าเราไม่ออกคนนี้เขาก็เชิญออกรายการวิทยุ
อืม อื
อะไรแบบนี้ฮะเขาก็ได้ฟังเขาก็มาเรียนกัน
ม อืม ค่ะก็แสดงว่าตอนนี้โรตีตัดกรอบของคุณโหน่งเนี่ยก็อยู่ทั่วประเทศแล้วนะ
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศละมีหมดเลยเหนือใต้
ใช่ มีฮะมีเหนือใต้ก็มีใต้ก็มีชุมพร
อืม มีชุมพร
นะ
อีสานมียังคะ
อีสานมีแล้วพอดีเขา ช่วงนี้น้ำท่วมเขาก็เลยหยุดไปก่อน
อ๋อ หยุดไปก่อนก็เจอวิกฤตกันไปนะคะ
ใช่ใช่ ใช่จะวิกฤตกันไป
ตอนที่ เราทำออกมาแล้วตัดสินใจขายแฟรนไชส์เนี่ยเรามั่นใจในเรื่องของคุณภาพ หรือความอร่อยที่เขาเอาไปขายต่อยังไงอะ
เราค่อนข้าง
เราควบคุมยังไงคุณโหน่ง
จริงๆควบคุมไม่ได้หรอกครับ
ค่ะ
บางอย่างแฟรนไชส์เราปล่อยไปเนี่ย บางคนเห็นขายดี
อืม
แล้วเขาไปดัดแปลงของเรา
อืม
แล้วเขาว่าผลลัพธ์ก็คือลูกค้าไม่มา
อืม
อัตโนมัติฮะ
อืม
โอเคเขามาเรียนกับเรามารับแฟรนไชส์เราไปแต่พอเขาไปดัดแปลงเหมือนว่าเขาอยากจะไปดัดแปลง
ค่ะ ไปเปลี่ยนจากสูตรที่เรียนไป
ใช่ สูตรที่เรียนไป
แล้วเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นก็คือว่าไม่มีคนทาน
อืม
เพราะคนก็เคยทานแบบนี้
ค่ะ
รสแบบนี้ความอร่อยแบบนี้แต่พอเปลี่ยนดัดแปลงไปแล้วเนี่ย
อืม อืม
ก็ขายไม่ออก
อืม
เขาก็ต้องเลิกไปปริยาย
ค่ะ
ค่อนข้างเยอะ
อ๋อก็เหมือนล้มด้วยตัวเองเลยนะแบบล้มไปเลยตายไปเลยโอ้
ใช่ใช่ค่อนข้างเยอะแต่ว่า แฟรนไชส์บางแฟรนไชส์ที่เขารับ ของเรา สม่ำเสมอ
ค่ะ
แล้วไม่มีการดัดแปลง อยู่ได้
อยู่ได้
ทุกวันนี้4-5 ปียังอยู่ได้เลย
อ๋อ
นะเขาขายดีด้วย
ค่ะ
อย่างที่พิษณุโลกน้องสาวเงี้ยเขาขายดี
อืม อืม
อุตรดิตถ์ก็ขายดี
อืม เป็นยี่ห้อโกโหน่งนี่เลยถูกไหมอืมคือเห็นแล้วต้องนึกได้เลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่จริงๆในกรุงเทพเรามีหลายสาขาฮะ
ค่ะ
พอนั้นเสร็จแล้วก็เริ่มจะดัดแปลงสูตรของตัวเอง
เอาไปคิดเอาเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืมก็เลยกลายเป็นว่า
ไปคิดเอาเองฮะ
คุณภาพหรือรสชาติเดิมๆ
รสชาติจะหาย
ก็จะหายไป
ไป
ลูกค้าก็จะหายตาม
จะหายตามฮะ
อืมตรงนี้เราไม่ได้คุยกับเขาเหรอคะว่า
จริงๆเราก็บอกเขาฮะแต่ว่า
อืม
เราก็อาศัยคุณภาพแล้วก็บอกเขาแล้วว่าโอเคว่าของพวกนี้
ค่ะ
ก็แล้วแต่ ถ้าคุณทำดีก็ได้ลูกค้าดีแต่ถ้าคุณทำไปเปลี่ยนแปลงเนี่ยคุณก็ไม่มีลูกค้าเอง
อืม อืม
ใช่ไหมเราก็ช่วยคุณ